ชีวิตเรามีแค่ สี่พัน สัปดาห์ครับ วันนี้เป็นตอนที่สองแล้วครับ ก็ต่อจากเมื่อวานเลยนะครับ ก็ที่ผมจะมาพูดในวันนี้นะครับ ก็ ก็วันนี้อ่านได้ประมาณ ห้าสิบ หน้านะครับ ก็วันนี้ที่ผมหยิบมาจะมาพูดถึงก็คือเกี่ยวกับการกดดันในการใช้เวลานะครับ ว่าเริ่มต้นเลยนะครับ ก็ที่ผมสรุปได้นะครับ ก็คือเขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ย คนงานเนี่ย ก่อนที่จะมีนาฬิกานะครับคนงานจะตื่นตอนดวงอาทิตย์ขึ้นและเข้านอนเมื่อดวงอาทิตย์ตกดิน แล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีการนึกถึงเวลาในลักษณะที่เป็นนามธรรมด้วย เอ่อ จากชีวิตของเขานะครับ ในชาวนาสมัยก่อนต้องรีด รีดนมวัวตอนที่ต้องรีด และเก็บเกี่ยวผลผลิตเมื่อถึงเวลาที่ต้องเก็บเกี่ยวแค่นั้นเองครับ แล้วก็ยังไม่มีแรงกดดันชวนวิตกที่จะต้องทำทุกอย่างให้เสร็จ เพราะว่างานของชาวนาเนี่ยไม่มีวันสิ้นสุด จะมีการรีดนมวัวอีกครั้งและเก็บเกี่ยวอีกหนไปตลอดกาลเพราะฉะนั้นจึงไม่มีความรู้สึกว่าจะต้องเร่งรีบไปสู่เวลาของการทำงานให้เสร็จสมบูรณ์ที่คนเราสมมุติกันขึ้นมาครับ นักประวัติศาสตร์เนี่ยเรียกว่าการใช้ชีวิตแบบนี้ว่าการเน้นที่ภารกิจ เพราะว่าจังหวะของชีวิตนั้นจะปรากฏขึ้นมาโดยธรรมชาติของตัวงานเองครับ ซึ่งการใช้ชีวิตแบบนี้ครับทำให้เราสามารถคิดตามได้ว่าประสบการณ์ที่ได้คงรู้สึกลื่นไหลและเป็นอิสระ อบอวลไปด้วยสิ่ง ซึ่งถ้าเรียกว่าเวทมนต์ก็คงจะไม่เกินจริงเมื่อไม่ได้นึกถึงสิ่งที่ตนขาดแคลนอย่างแท้จริงในการดำรงอยู่ชาวไร่ชาวนาของเราในสมัยนั้นเนี่ยคงสัมผัสถึงมิติที่สว่างไสวและน่าทึ่งในโลกรอบตัวครับ เมื่อไม่เดือดร้อนไม่เดือดร้อนใจกับแนวคิดที่ว่ากำลังกำลังหมดลงไปเรื่อยๆ พวกเขาอาจจะตระหนักรับรู้ความคมชัดยิ่งขึ้นถึงความชัดแจ้งสดใสของสิ่งต่างๆ รู้สึกได้ถึงความไร้กาลเวลาครับ ซึ่งบาทหลวงที่ชื่อว่าริชาร์ดโรเนี่ยเขาเรียกว่าการใช้ชีวิตในห้วงเวลาลึกนะครับซึ่งมันก็คือห้วงเวลาที่เราหลุดเข้าไปในดินแดนที่มีทุกสิ่งทุกอย่างเพียงพอ ที่ที่เราไม่ต้องพยายามเติมเต็มความว่างเปล่าในตัวเอง หรือโลกใบนี้ ขอบเขตซึ่งแบ่งแยกตัวเราจากความเป็นจริงที่เหลือเริ่มเลือนลาง และเวลาหยุดนิ่งแน่นอน นาฬิกาย่อมไม่หยุดเดิน เอเวอรี่กล่าวว่าเพียงแต่เราไม่ได้ยินเสียงมันเดิน สิ่งนี้เกิดขึ้นกับบางคนในระหว่างสวดมนต์ นั่งสมาธิ หรืออยู่ท่ามกลางทิวทัศน์ที่งดงามนะครับแล้วก็เมื่อมองเวลาในลักษณะนามธรรมเนี่ยจึงเป็นธรรมดาที่เราจะเริ่มปฏิบัติต่อมันในฐานะทรัพยากรครับ หรือว่าสิ่งที่เอาไว้ซื้อขายและใช้ให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยผู้ใช้แรงงานได้รับค่าจ้างที่นับคร่าวๆตามวันทำงานหรือชิ้นงานที่ทำ โดยรับค่าจ้างตามแต่กำหนดต่อฟางหนึ่งมัดใช่ไหมครับ แต่ว่าไม่นานนักในการจ่ายค่าแรงรายชั่วโมงก็ค่อยๆแพร่หลายขึ้นตั้งแต่มีนาฬิกามานะครับและเจ้าของโรงงานที่ใช้ชั่วโมงการทำงานของคนงานอย่างมีประสิทธิภาพด้วยการเค้นงานจากลูกจ้างแต่ละคนให้ได้มากที่สุด แล้วก็ให้ได้กำไรมากกว่านายจ้างที่ไม่ได้ทำแบบนั้นนะครับ ที่จริงแล้วครับ เจ้าของโรงงานขี้หงิดบางแห่งก็เริ่มรู้สึกว่าคนงานที่ไม่ได้มุ่งมั่นกับการทำงานมากพอเนี่ยมีความผิดราวกับขโมยของเลยนะครับ เอ่อ เวลาที่เขาก็จะหักนะครับ ถ้าใครใช้เวลานั้นเพื่อสูบบุหรี่ ร้องเพลง อ่านข่าวโต้เถียง หรือทะเลาะเบาะแว้งอะไรก็ตามครับ ที่ไม่เกี่ยวกับกิจการของเขา การทะเลถลายอื่นใดก็ตามในมุมมองของนายจ้างที่ขาดก็คือลูกจ้างคนนั้นก็คือคนที่ขาดความกระตือรือร้นนะครับ เอ่อ จนเป็นความผิดเหมือนกับหัวขโมยเลยทีเดียวนะครับ ทันทีที่เวลากลายเป็นทรัพยากรเพื่อการใช้สอยเนี่ย คุณจะเริ่มรู้สึกได้ถึงแรงกดดันที่จะใช้มันอย่างเหมาะสม ไม่ว่าจะมาจากปัจจัยภายนอกหรือว่าจากตัวคุณเองนะครับ แล้วคุณจะเอาแต่โทษตนเองเมื่อรู้สึกว่าใช้มันอย่างสิ้นเปลือง เมื่อคุณเผชิญกับข้อเรียกร้องด้านเวลาหลายอย่าง มันง่าย มันง่ายนะครับที่จะเหมาเอาว่าคำตอบเดียวก็คือการใช้เวลาให้ดีกว่าเดิม โดยทำตัวให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เคี่ยวเข็นตัวเองให้หนักขึ้น หรือทำงานให้หนักขึ้นนะครับ ราวกับว่าคุณเนี่ยเป็นเครื่องจักรในยุคปฏิบัติอุตสาหกรรม ปฏิวัติ <laughs> แทนที่จะตั้งคำถามว่าข้อเรียกร้องเหล่านั้นสมเหตุสมผลหรือไม่ มันล่อลวงให้เราพยายามทำหลายอย่างในคราวเดียวกัน หรือใช้เวลาเท่าเดิมในการทำหลายๆสิ่งพร้อมกันนะครับ ซึ่งเขาก็มี เขาก็ได้ยกตัวอย่างนะครับ อย่างชื่อหนังสือที่ชื่อว่าควบคุมเวลาของคุณได้ก็ควบคุม ควบคุมชีวิตของคุณได้นะครับ Master Your Time Master Your Life นะครับ ปัญหาเบื้องต้นก็คือทัศนคติที่มีต่อเวลาเช่นนี้เนี่ย เป็นเหมือนเกมที่บังคับให้เรารู้สึกว่าไม่มีทางทำได้ดีพอ แทนที่จะเป็นแค่ดำเนินชีวิตของเราให้มันเป็นไปตามเวลาใช่ไหมครับ หรือแทนที่จะมองเวลาเป็นแค่เพียงเวลากลับกลายเป็นเรื่องยากที่เราจะไม่ให้คุณค่าของแต่ละห้วงเวลา โดยยึดจากประโยชน์ที่มันมีต่อเป้าหมายสักอย่างในอนาคต หรือเพื่อ เอ่อ หรือเพื่อ โอเอซิส แห่งความผ่อนคลายในอนาคตที่คุณหวังจะไปให้ถึงเมื่องานนั้นพ้นทางไปแล้วนะครับ แล้วมันก็สะท้อนถึงแนวคิดที่พวกเราหลายคนถูกเลี้ยงดูมาว่า ต้องให้ความสำคัญกับผลประโยชน์ในอนาคตก่อนความรื่นรมในปัจจุบันขณะ อืม แต่ในที่สุดแล้วมันก็ยังย้อนเข้าตัวมันดึงทึ้งเราออกจากปัจจุบันขณะ นำเราไปสู่ชีวิตที่ดำเนินไปโดยมุ่งเน้นแต่อนาคต ทำให้เราคอยกังวลว่าเรื่องต่างๆเนี่ยจะออกมาเรียบร้อยหรือไม่ และทำทุกอย่างโดยหวังให้เกิดผลในภายภาคหน้าจนความรู้สึกสงบในจิตใจไม่มีวันเกิดขึ้นได้ครับ อันนี้เนี่ยก็น่าคิดนะครับว่าทุกวันนี้เนี่ยส่วนใหญ่คนเราเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ในอนาคตนะครับ เพราะว่าเราจะทำทุกสิ่งและทุ่มเทแล้วก็โดยสำคัญเนี่ยก็คือเวลาครับ เราเอาเวลาทุกอย่างทุ่มเทเพื่อวันข้างหน้าในอนาคต ซึ่งเราก็ไม่รู้จะไปถึงหรือเปล่านะครับ แต่ว่าณช่วงเวลาเนี้ยเราอาจจะไม่มีความสุขเลยก็ได้นะครับ จนกว่าจะถึงเป้าหมายนั้นนะครับ ปัญหาของการพยายามเพื่อที่จะเป็นนายของเวลาเนี่ยก็คือสุดท้ายเวลาได้กลายเป็นนายของคุณซะเองนะครับ ในหนังสือก็บอกนะครับ ซึ่งคุณโอลิเวอร์เบิร์กแมนเนี่ยครับบอกว่าเขาเองเนี่ยก็เคยใช้เวลาหลายปีในการพยายามลองที่จะควบคุมเวลาของตนเองนะครับ แล้วก็ล้มเหลวมาแล้ว ซึ่งการนี้จะชัดเจนเป็นพิเศษสำหรับมนุษย์สายพันธุ์ย่อยแบบเขา ก็คือพวก productive หรือพวกคลั่งไคล้ผลิตภาพนั่นแหละครับ แบบเดียวกับที่คนบางกลุ่มหลงไหลเรื่องเพาะกล้าม แฟชั่น การปีนผา หรือบทกวี พวกคลั่งผลิตภาพจะเป็นกลุ่มคนที่หมกมุ่นกับการขีดฆ่าภารกิจต่างๆ โห ออกจากรายการสิ่งที่ต้องทำมันก็ทำนองเดียวกัน แต่ว่าน่าเศร้ามากทีเดียว <laughs> พออ่านไปถึงประโยคนี้เนี่ย ตอนอ่านเนี่ยผมจึกมากเลยนะครับ เพราะว่า ผมเป็นคนที่คลั่งการขีดฆ่าภารกิจเหมือนกันนะครับ เขาบอกว่าเขาเนี่ยผลาญเวลานับไม่ถ้วนและเงินอีกจำนวนไม่น้อยที่ส่วนใหญ่หมดไปกับสมุดบันทึก และปากกาเมจิกแพงๆเพื่อสังเวยให้กับความเชื่อที่ว่า ถ้าเขาสามารถหาระบบบริหารจัดการเวลาที่ใช่สร้างนิสัยที่ดีและมีวินัยเพียงพอ เขาอาจจะสามารถขจัดปัญหาเกี่ยวกับเวลาให้หมดสิ้นไปตลอดกาลได้ เขาพยายามจะจัดเรียงสิ่งที่ทำเป็นกิจวัตรให้สอดคล้องกับเป้าหมายต่างๆของตัวเอง และจัดเป้าหมายเหล่านั้นให้สอดคล้องกับค่านิยมของเขา การนำเทคนิคเหล่านั้นมาใช้มักทำให้เขารู้สึกราวกับว่าตนเองเนี่ยเกือบจะได้เริ่มต้นยุคทองแห่งความมีประสิทธิภาพ อันสงบสุขและไร้สิ่งรบกวน และได้ทำสิ่งต่างๆที่เปี่ยมไปด้วยความหมาย แต่สุดท้ายในยุคทองที่ว่าก็ไม่เคยมาถึงครับ หนำซ้ำกลับทำให้เขาเนี่ยเครียดแล้วก็ไม่มีความสุขยิ่งกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับ จิตใต้สำนึกของเขาเนี่ยสรุปออกมาชัดเจนครับว่าถ้าเขาสามารถทำงานได้สำเร็จมากพอ เขาก็ไม่จำเป็นต้องตั้งคำถามว่าการเอาคุณค่าของตนเองตนเองไปผูกกับความสำเร็จของงานขณะนั้นมันเป็นสิ่งที่ดีกับตัวเขาจริงๆหรือ และตราบใดที่เขาอยู่ในจุดที่เกือบจะเป็นนายของเวลาได้ ก็จะสามารถหลีกเลี่ยงความคิดที่ว่าแท้จริงแล้วสิ่งที่ชีวิตกำลังเรียกร้องจากเขาอาจเป็นการยอมสละความกระหายที่จะควบคุมทุกสิ่ง แล้วกระโจนเข้าไปสู่โลกที่ผมไม่รู้จัก ซึ่งในกรณีของเขาเนี่ยมันหมายถึงการยอมมีพันธะในความสัมพันธ์ระยะยาว แล้วก็ตัดสินใจที่จะเริ่มสร้างครอบครัวด้วย เป็นสองสิ่งที่เห็นได้ชัดว่าไม่เคยทำสำเร็จเลยนะครับ เอ่อ ไม่ว่าจะใช้ระบบที่ช่วยทำให้สิ่งต่างๆสำเร็จกี่สักกี่ระบบ เขาก็คงสบายใจกว่าที่จะจินตนาการว่าสักวันหนึ่งเขาจะสามารถเติมเต็มศักยภาพของตนเอง ตนเองให้กลายเป็นคนที่สามารถเผชิญกับการตัดสินใจแบบนั้นได้โดยปราศจากความกลัว และรู้สึกว่าควบคุมมันได้ทั้งกระบวนการก็ตาม นั่นคือสุดท้ายเนี่ยครับ เราก็ถอยหนีจากความจริงที่ว่าก็นี่ไงล่ะ นี่คือชีวิตนะครับ ที่มาพร้อมกับข้อบกพร่องทั้งหมดทั้งมวลและความอ่อนแอที่เราไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ครับ นี่คือชีวิตที่สั้นเสียเหลือเกินครับ แถมความสามารถของเราที่จะควบคุมความเป็นไปได้ของชีวิตก็ยังจำกัดอีก แต่นี่คือชีวิตเดียวที่เราจะได้ใช้นะครับ แต่ใจของเราเนี่ยกลับต่อต้านหนทางที่สิ่งต่างๆจะเป็นไปเพื่อที่เราจะไม่ต้องรับรู้ความรู้สึกของการถูกคุมขังไร้อำนาจและถูกบีบบังคับโดยความเป็นจริง ตามถ้อยคำของบรูซ ทิฟ นักจิตบำบัดการต่อสู้กับข้อจำกัดที่ชวนให้เป็นทุกข์ของความจริง คือสิ่งที่นักจิตบำบัดหัวเก่าเรียกกันว่าโรคประสาท และมันมีรูปแบบนับไม่ถ้วนตั้งแต่การบ้างาน การกลัวการผูกมัด การพึ่งพาเกาะติดคนอื่นตลอดไปจนถึงอาการขี้อายแบบเรื้อรังด้วยนะครับ ซึ่งการดิ้นดิ้นรนอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ยจะนำไปสู่ความวิตกกังวลที่มากกว่าเดิมครับ และชีวิตที่น่าพึงพอใจน้อยกว่าเดิม ตัวอย่างเช่น ยิ่งคุณเชื่อว่าตนเองจะสามารถจัดทุกทุกอย่างเนี่ยเข้าตารางได้สำเร็จมากเท่าไหร่ คุณย่อมจะ รับภาระหน้าที่ที่ใส่ตนเองเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น และคุณก็จะยิ่งรู้สึกไม่จำเป็นต้องถามตัวเองว่าภาระใหม่ๆที่รับมาเนี่ย มันคุ้มค่าต่อเวลาของคุณหรือไม่นะครับ ดังนั้นจึงเลี่ยงไม่ได้ครับที่ในแต่ละวันของคุณเนี่ยจะเต็มไปด้วยกิจกรรมที่คุณไม่ค่อยเห็นคุณค่าเท่าไหร่นักนะครับ ยิ่งคุณรีบก็จะยิ่งน่าหงุดหงิดเมื่อต้องเจอภารกิจหรือเด็กเล็กๆที่เร่งไม่ได้นะครับ ยิ่งคุณวางแผนสำหรับอนาคตเอาเป็นเอาตายเท่าไหร่เนี่ย คุณก็จะยิ่งรู้สึกเครียด กับความไม่แน่นอนในเรื่องอื่นๆที่เหลืออยู่ ซึ่งจะมีอีกเพียบเสมอ และยิ่งคุณรบกวนอำนาจเบ็ดเสร็จเหนือเวลาของตัวเองได้มากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งรู้สึกเดียวดายมากขึ้นเท่านั้น ยิ่งคุณพยายามจะจัดการเวลาของคุณครับ โดยมีเป้าหมายให้เกิดความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยสามารถควบคุมทุกอย่างได้เต็มที่และเป็นอิสระจากข้อจำกัดที่มนุษย์ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้เนี่ย ชีวิตคุณก็จะยิ่งเคร่งเครียดแล้วก็ว่างเปล่า แล้วก็น่าหงุดหงิดท้อแท้มากขึ้น แต่ถ้าคุณเผชิญหน้ากับข้อเท็จจริงที่ว่าชีวิตคุณเนี่ยมีจุดสิ้นสุด และพยายามที่จะเข้าใจมันแทนที่จะต่อต้านมัน ชีวิตก็จะยิ่งมีผลิตภาพ มีความหมายและมีความสมบูรณ์มากขึ้นครับ เขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่รู้จักเทคนิคบริหารจัดการเวลาอื่นใดที่จะมีประสิทธิภาพได้ถึงครึ่งหนึ่งของการเผชิญหน้ากับความจริงตามที่มันเป็นอยู่นะครับ ซึ่งที่ผมอ่านมาทั้งหมดเนี่ยเขาก็พยายามจะสื่อแค่ว่า มนุษย์เรานะครับ มีข้อจำกัด ทั้งใน ข้อจำกัดในการมีเวลา ของชีวิต แล้วก็ข้อจำกัดของการทำหลายสิ่งหลายอย่างในเวลาที่น้อยนิดที่เราบังคับครับ ที่เรายัดลงไปเนี่ย บางทีที่เราพยายามยัดลงไปเนี่ยก็คือเราเนี่ยไม่ยอมรับตัวเองนะครับ ว่าเราทำไม่ได้ทำไม่ไหว ลองเปลี่ยนมายอมรับดูครับ แล้ว ชีวิตคุณอาจจะสบายใจมากขึ้นก็ได้นะครับ ทัศนคติแบบเปิดใจยอมรับข้อจำกัดของเราที่มีต่อเวลาหมายความว่าคุณจะจัดการชีวิตในแต่ละวันด้วยความเข้าใจว่าคุณจะไม่มีเวลาเพียงพอสำหรับทุกสิ่งที่คุณอยากทำหรือสิ่งที่คนอื่นอยากให้คุณทำแน่นอน เพราะฉะนั้นอย่างน้อยที่สุดเนี่ยคุณก็สามารถหยุดโบยตีตัวเองที่ความล้มเหลว ในเมื่อการตัดสินเรื่องยากๆคือสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ สิ่งสำคัญก็คือเรียนรู้ที่จะเลือกอย่างมีสติ เลือกว่าจะมุ่งความสนใจไปที่อะไร และสิ่งไหนที่ควรมองข้าม มากกว่าจะปล่อยให้มันเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติครับ หรือว่าหลอกตัวเองว่าถ้าคุณขยันทุ่มเทมากพอ หรือมีเทคนิคการบริหารจัดการที่นำมาใช้ในเวลาที่ถูกต้อง คุณอาจไม่จำเป็นต้องเลือกอะไรเลย นอกจากนี้ยังหมายถึงการยับยั้งชั่งใจไม่ให้เปิดทางเลือกไว้ก่อน แทนการจงใจเลือกที่จะผูกผูกมัดในเรื่องสำคัญน่าหวาดหวั่น และไม่อาจแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้ ซึ่งคุณไม่อาจรู้ล่วงหน้าได้เลยว่ามันจะออกมาดีไหม แต่การทำเช่นนั้นได้รับพิสูจน์แล้วว่าในท้ายที่สุดเนี่ยจะก่อให้เกิดความรู้สึกเติมเต็มได้มากกว่า และยังหมายถึงการยืนหยัดอย่างมั่นคงท่ามกลางกระแสของ โฟโม นะครับ โฟโม คือ Fear of Missing Out นะครับ หรือการกลัวที่จะพลาดอะไร หรือการกลัวตกขบวนอย่างที่เราเข้าใจกันนะครับ เพราะว่าคุณตระหนักได้ว่าการพลาดอะไรสักอย่าง หรือที่จริงแล้วเกือบทุกอย่างเนี่ย อย่างไรเสียก็ต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ซึ่งที่จริงแล้วมันไม่ได้เป็นปัญหาแต่อย่างใด เพราะว่าการพลาดอะไรไปทำให้เลือก ทำให้ทางเลือกต่างๆของเราเนี่ยมีความหมายมากขึ้นนะครับ และการเลือกที่จะเสียสละด้วยความเต็มใจก็คือการมีจุดยืนว่าจะไม่กักสิ่งต่างๆเอาไว้ และเลือกให้ได้ว่าอะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับคุณ พออ่านถึงตรงนี้เนี่ย เอ่อ เพื่อนๆก็ลองคิดดูนะครับว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะต้องเลือกแล้วครับว่า ในตารางของเราเนี่ยอะไรที่มันสำคัญและมีความหมายกับเรามากที่สุดนะครับ ไม่ใช่ว่า เอ่อ กลัวการทำทุกอย่างไปซะหมด หรืออาจจะไม่ใช่ตารางก็ได้ครับ อาจจะเป็นการตามกระแส การตามเทรนด์อะไรอย่างเงี้ยครับ มันทำให้เราเสียเวลาอะไรไปมากเท่าไหร่ แล้วเรา แล้วเราควรจะเสียเวลาไปกับมันจริงๆไหมนะครับ ผลิตภาพที่มีความหมายมักไม่ได้มาจากการเร่งรีบทำสิ่งต่างๆ แต่ต้องให้เวลากับมันตามที่จำเป็น และยอมรับสิ่งที่ในภาษาเยอรมันเรียกว่า Eigenzeit นะครับ หรือเวลาที่จำเป็นตามธรรมชาติสำหรับแต่ละกระบวนการ บางทีในระดับที่สุดโต่ง ชีวิตไม่ได้มีโอกาสให้คุณดำเนินแผนการสู่ความสำเร็จที่ตระเตรียมไว้ล่วงหน้า แต่เป็นการตอบสนองความจำเป็นต่างๆในสถานที่และห้วงเวลาของคุณเองในประวัติศาสตร์นะครับ ไม่ว่าสถานการณ์ที่คุณเผชิญอยู่เนี่ยจะเลวร้ายหรือว่าได้เปรียบกับคนอื่น สิ่งที่ช่วยได้คือเผชิญหน้ากับความจริงของมันอย่างเต็มที่ครับ ตราบใดที่คุณยังตอบสนองต่อสิ่งที่เรียกร้องเวลาจากคุณซึ่งมากเกินกว่าที่คุณจะทำได้เนี่ย โดยโน้มน้าวให้ตัวเองเชื่อว่าสักวันหนึ่งคุณจะหาวิธีทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นจริงขึ้นมา ก็เท่ากับว่าคุณกำลังให้ความร่วมมือทางอ้อมกับการเรียกร้องเหล่านั้นในทางตรงกันข้าม เมื่อคุณเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่ามันคือสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ คุณจะได้รับพลังใหม่ในการต่อต้านมัน และหันไปมุ่งมั่นกับการสร้างชีวิตที่มีความหมายมากที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์แบบใดก็ตาม ความรู้สึกเต็มอิ่มเนี่ยอาจจะเกิดจากการเปิดใจรับแทนที่จะเป็นปฏิเสธข้อจำกัดของความไม่จีรังของเรานะครับ ความไร้ขีดจำกัดเนี่ยมีไว้สำหรับบรรดาเทพเจ้าเท่านั้น เป้าหมายสูงสุดที่มนุษย์จะเป็นได้เนี่ยไม่ใช่การเป็นเหมือนเทพเจ้า แต่คือการเป็นมนุษย์ให้ถึงที่สุดต่างหากนะครับ ซึ่งผมขอสรุปแบบนี้นะครับ สิ่งที่ผมได้จากบทนี้จริงๆหลักๆก็คือ การยอมรับครับว่าเรามีเวลาจำกัดและไม่สามารถทำทุกสิ่งได้ตามตารางตารางงานที่เรายัดเอาไว้ แล้วก็ถ้าเรายอมรับได้เนี่ยความพึงพอใจและไม่เบิร์นเอาท์ก็จะมาหาเรานะครับเขาบอกว่าศาสตราจารย์ด้านกฎหมายแดเนียลมาโควิชเนี่ยได้แสดงความเห็นด้วยนะครับว่าแม้แต่ผู้คนที่ประสบความสำเร็จในวัฒนธรรมที่บูชาความสำเร็จของเรา อย่างผู้คนที่สามารถเข้ามหาวิทยาลัยชั้นนำและได้เงินเดือนสูงที่สุดเนี่ยก็ยังพบว่ารางวัลที่พวกเขาได้รับคือแรงดันแรงกดดันที่จะต้องทำงานอย่างไม่มีที่สิ้นสุดด้วยความเคร่งเครียดจนทำลายสุขภาพเพื่อรักษารายได้และสถานะทางสังคมซึ่งกลายเป็นเหมือนข้อกำหนดเบื้องต้นสำหรับชีวิตที่พวกเขาอยากจะมีนะครับ คุณต้องทำอะไรมากเกินกว่าที่คุณจะสามารถทำได้นั่นเป็นความคิดที่ไม่สมเหตุสมผลเอาเสียเลย ถ้าคุณไม่มีเวลาจริงๆสำหรับทุกอย่างที่อยากทำหรือสิ่งที่รู้สึกว่าคุณต้องทำเนี่ย หรือสิ่งที่คนอื่นมารบเร้าให้คุณทำก็แปลว่าคุณไม่มีเวลาไงครับ ไม่ว่าผลลัพธ์จากการที่คุณไม่ได้ทำสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันจะแย่แค่ไหนก็ตาม คุณก็แค่ทำในสิ่งที่คุณสามารถทำได้และไม่ทำสิ่งที่คุณทำไม่ได้ สิ่งในใจที่แสนเผด็จการผู้ยืนกรานว่าคุณต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นแค่ความหลงผิด เราแทบไม่เคยหยุดเพื่อพิจารณาสิ่งต่างๆอย่างมีเหตุผลเลยนะครับ การทำให้ตัวคุณเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นไม่ว่าจะด้วยการนำเทคนิค เพิ่มผลิตภาพต่างๆมาปรับใช้หรือการเคี่ยวเข็ญตัวเองให้หนักขึ้นจะไม่ก่อให้เกิดความรู้สึกว่ามีเวลาเพียงพอเนื่องจากอย่างอื่นทั้งหมดยังเท่าเดิมแต่งานที่เรียกร้องให้คุณทำเนี่ยจะเพิ่มขึ้นจนหักล้างผลประโยชน์ใดๆก็ตามที่ได้รับครับ นอกจากจะห่างไกลจากการทำงานสำเร็จแล้วคุณก็จะสร้างสิ่งใหม่ให้ตัวเองต้องทำเพิ่มด้วย ซึ่งสิ่งนี้เขาเรียกกันว่ากับดักของความมีประสิทธิภาพนะครับ บอกว่าหยุดเชื่อว่าจะมีวันที่คุณสามารถแก้ไขปัญหาความยุ่งได้สำเร็จโดยการยัดงานลงตารางเพิ่ม เพราะว่ามันจะทำให้คุณ เอ่อ มันจะยิ่งทำให้สิ่งต่างๆแย่ลงครับ เมื่อคุณหยุดทุ่มเทให้กับความคิดที่ว่าคุณจะได้พบความสงบทางจิตใจจากการใช้วิธีนั้น คุณจะรู้สึกสบายใจในปัจจุบันขณะได้ง่ายขึ้นด้วย ท่ามกลางงานมากมายที่เรียกร้องให้คุณทำ เพราะคุณไม่ได้เอาความสบายใจของคุณไปผูกติดอยู่ที่การจัดการกับข้อเรียกร้องเหล่านั้นอีกต่อไป เมื่อคุณเลิกเชื่อว่าตนเองสามารถหลีกเลี่ยงการตัดสินใจเรื่องยากๆเกี่ยวกับเวลา การเลือกก็จะง่ายขึ้นสำหรับคุณ คุณจะเริ่มเข้าใจว่าเมื่อมีสิ่งต่างๆให้ทำมากเกินไป ซึ่งมักจะเกิดขึ้นอยู่เสมอ ทางเดียวที่จะนำไปสู่อิสรภาพทางจิตใจก็คือ การปล่อยวางภาพเพ้อฝันที่ปฏิเสธว่าคนเรามีขีดจำกัดในการทำทุกอย่างให้เสร็จสิ้น และหันไปมุ่งมั่นกับการทำสิ่งที่มีความหมายจริงๆ แค่ไม่กี่อย่างแทนเถอะนะครับ ซึ่งพออ่านมาถึงเนี้ยผม ผมว่า ผมเห็นด้วยนะครับ แต่ว่าผมว่ามันทำได้ยากมากๆใช่ไหมครับ ยิ่งถ้าสมมุติเราเป็นฟรีแลนซ์เนี่ย แล้วมีงาน สามงาน สี่งานติดๆกันเนี่ย อยู่ในตารางเนี่ย แล้วเราจะมุ่งไปที่งานที่ยากสุด สมมุติเป็นงานแรกเงี้ยครับ แล้วก็ไม่สนใจ สาม งานที่รอเราอยู่เนี่ย มันอาจจะเป็นเรื่องที่ทำได้ยากจริงๆไหมครับ แล้วก็ นั่นแหละครับ มันก็เลยทำให้แบบบางทีเนี่ย การปล่อยงานออกไปก็คือเราก็ตามนิสัยของเรา ไม่รู้นิสัยของใครเป็นไหมครับ ก็คืองานไหนที่มันยากอะ ถึงแม้จะเป็นงานแรกที่รับมา เราก็จะดองไว้ก่อน แล้วก็รอใกล้ๆ deadline เพราะว่าก่อนเราจะไปทำไอ้งานที่ยากนะครับ เราก็จะไปทำงานเล็กๆก่อน สามงานหลังใช่ไหมครับ แล้วมันก็จะเหลือไอ้งานตัวสุดท้ายเนี่ย ใกล้ deadline เราก็จะมาเร่ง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 ทำ จนกลายเป็นว่างานนั้นอ่ะ มันไม่ได้มีประสิทธิภาพเต็มที่ เพราะว่าเราไม่ได้ทุ่มสมาธิ ไม่ได้ทุ่มเทพลังงานไปมากเท่า เพราะว่าเราทำงานในสามงานนั้นเสร็จไปแล้ว กว่าเรา กว่าที่เราจะทำงานสามงานนั้นเสร็จเราก็เหนื่อยมากแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็มันก็ทำให้งานนั้นมันไม่มีประสิทธิ์ มันไม่มีคุณภาพมากพอ ซึ่งมันก็น่าคิดมากจริงๆนะครับว่าต่อไปเนี่ยเราอาจจะต้องเปลี่ยนใหม่มาใช้วิธีนี้หรือเปล่านะครับ เขาบอกว่าโลกยุคใหม่เนี่ยจัดหาสิ่งต่างๆที่ดูน่าทำมาให้มากมายไม่รู้จบ จึงเกิดช่องว่างที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงและไม่อาจทำให้หายไปได้ระหว่างสิ่งที่คุณอยากทำกับสิ่งที่คุณสามารถทำได้จริงนะครับ ผู้คนยุคก่อนปัจจุบันเนี่ยเชื่อในชีวิตหลังความตายครับ จึงไม่มีแรงกดดันอะไรเป็นพิเศษที่จะต้องใช้ชีวิตให้คุ้มที่สุด เพราะว่าสำหรับพวกเขาเนี่ยมันไม่ได้มีจำกัดนะครับ เพราะว่าเขาคิดว่าชีวิตหลังความตายเนี่ยก็คือพอเขาตายปุ๊บเขาก็จะได้ไปอยู่ในสวรรค์หรืออะไรก็ตามที่เขาเชื่อ แต่ว่ายุคสมัยใหม่เนี่ยเปลี่ยนครับ เพราะว่าคนในสมัยใหม่เนี่ยเลิกเชื่อในชีวิตหลังความตาย ทุกสิ่งทุกอย่างจึงอยู่กับการใช้ชีวิตในโลกนี้ <laughs> ให้คุ้มที่สุด และเมื่อ <coughs> ผู้คนเริ่มเชื่อในความเจริญก้าวหน้า โดยมีแนวคิดว่าประวัติศาสตร์กำลังมุ่งไปสู่อนาคตที่สมบูรณ์แบบกว่าเดิมเนี่ย พวกเขาก็จะรู้สึกเจ็บปวดยิ่งขึ้นกับอายุขัยที่แสนสั้นของตัวเองนะครับ พวกเขาจึงพยายามระงับความวิตกกังวลด้วยการยัดประสบการณ์ต่างๆเข้าไปในชีวิตให้มากที่สุดด้วย ในหนังสือของโรซ่าเนี่ยชื่อว่า Social Acceleration เนี่ย โจนาธาน เอโซมาทริสผู้แปลเนี่ยเขียนไว้ว่า ยิ่งเราเร่งความสามารถของตนเองเพื่อไปยังสถานที่ต่างๆ ไปพบสิ่งใหม่ๆ ลองอาหารใหม่ๆ เปิดรับความเชื่อหลากหลายรูปแบบ เรียนรู้กิจกรรมใหม่ๆ แบ่งปันความสุขทางเนื้อหนังกับผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นการเต้นหรือเซ็ก สัมผัสศิลปะรูปแบบต่างๆ และสิ่งอื่นทำนองนี้ได้มากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งลดความไม่ลงรอยกันระหว่างประสบการณ์ต่างๆ ที่เราสามารถสัมผัสได้จริงในช่วงชีวิตของเรา กับประสบการณ์ทั้งหมดที่มนุษย์จะมีได้ในตอนนี้และในอนาคต ก็คือเราจะเข้าไปในการ เอ่อ เข้าไปใกล้การมีชีวิตที่ได้รับการเติมเต็มอย่างแท้จริงในความหมายแบบตรงตัว คือชีวิตที่เติมเต็มจน เอ่อ ไม่ใช่ครับ เอ่อ ในความหมายแบบตรงตัวคือชีวิตที่เติมจนเต็มด้วยประสบการณ์ต่างๆ มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ดังนั้นเนี่ย มันก็ไม่แปลกครับที่เราจะเห็นผู้เกษียณอายุหรือว่าคนแก่มากมายนะครับ เอ่อ ได้ไปเที่ยวสถานที่แปลกๆในรายการสิ่งที่อยากจะทำก่อนตาย และคนเจ้าสำราญที่อัดกิจกรรมสนุกๆจนเต็มทั้งสัปดาห์ ก็คงจะพูดได้ว่าพวกเขาเกิดความรู้สึกเหนื่อยจนเกินรับไหวพอๆกับนักสังคมสงเคราะห์ทนายความประจำบริษัทที่อ่อนล้า จริงอยู่ครับว่าสิ่งที่ทำให้พวกเขารู้สึกเกินรับไหวเนี่ยอาจอาจจะน่าเพลิดเพลินกว่า มันย่อมดีกว่าที่จะมีรายชื่อเกาะต่างๆในประเทศกรีซยาวเป็นหางว่าวรอให้ไปเที่ยวชม แทนที่จะมีรายชื่อของคนไร้บ้านยาวเหยียดที่คุณต้องหาที่พักอาศัยให้ หรือสัญญากองพะเนินที่รอตรวจทาน แต่สิ่งที่ไม่ต่างกันเลย ก็คือความรู้สึกเติมเต็มของพวกเขายังคงขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการ เพื่อที่จะทำสิ่งต่างๆให้ได้มากกว่าที่พวกเขาสามารถทำได้จริง สิ่งนี้ช่วยอธิบายข้อพิสูจน์ที่มีให้เห็นบ่อยครั้งครับว่าทำไมการเอากิจกรรมที่น่าอภิรมย์ยัดเข้าไปในชีวิตเยอะๆเนี่ยจึงน่าพอใจน้อยกว่าที่คาดไว้ มันคือความพยายามสวาปาม เขาเขาใช้คำว่าสวาปามประสบการณ์ต่างๆในโลกนี้เสนอให้นะครับ คุณจะพบว่าตนเองเนี่ยถูกโยนกลับไปสู่กับดักแห่งความมีประสิทธิภาพ ยิ่งคุณได้สัมผัสประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยคุณก็จะเริ่มรู้สึกว่าคุณสามารถมีหรือควรต้องมีประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมมาก ขึ้นไป เอ่อขึ้นอีกนอกเหนือไปจากสิ่งที่คุณได้รับมาแล้ว ผลลัพธ์ก็คือคุณจะยิ่งรู้สึกเหนื่อยจนเกินรับไหวมากขึ้นไปอีกนะครับ อืม พออ่านไปถึงตรงนี้ ผมก็อยากให้คน อยากให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยลองเสนอความคิดเห็นมาครับว่ามันจริงไหมครับ ว่าไอ้การที่เราแบบ อยากมีสิ่ง list ไว้ทำก่อนตาย หรือว่าอยากจะไปเที่ยวตรงนู้นตรงนี้ในชีวิตนี้ให้สำเร็จเนี่ย มันจะทำให้เรารู้สึกเหนื่อยเกินรับไหวมากขึ้นไปไหม ผมว่ามันอาจจะเหนื่อยมากเกิน ถ้าเรายัดสิ่งนั้นมากเกินไปจริงๆนะครับ เพราะว่าในเมื่อเราเชื่อว่าเรามีชีวิตเดียวครับ เราก็อยากจะ ทำทุกอย่าง ทำให้มันคุ้มที่สุดใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรารู้ limit ตัวเองนะครับ เขาก็คงพยายามจะสื่อแบบนั้นก็คือ ให้ให้เรารู้ limit ตัวเอง แล้วก็รู้ว่าชีวิตเรามีจำกัด มีขีดจำกัดนะครับ อย่าทำให้มันเหนื่อยเกินไปจนรู้สึกเกินรับไหว เพราะว่าท้ายที่สุดเนี่ยถ้าคุณ ยัดสิ่งต่างๆมากเกินไปในการไปเที่ยวครั้งนั้น หรือว่าไปเที่ยวมากเกินไป มันจะอาจ มันอาจจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกเหนื่อยเกินรับไหวก็ได้นะครับ เทคโนโลยีจำนวนมากที่เราใช้เพื่อพยายามควบคุมทุกอย่างมักทำให้เราผิดหวังในที่สุด เพราะว่ามันจะเพิ่มขนาดของทุกอย่างที่เราพยายามจะควบคุมนะครับ แต่ส่วนที่แย่ที่สุดของกับดักนี้ก็คือมันเป็นเรื่องของคุณภาพด้วยนะครับ ยิ่งคุณกระเสือกกระสนจะยัดทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไปมากขึ้นเนี่ย คุณก็จะยิ่งพบว่าคุณใช้เวลาไปกับสิ่งที่มีความหมายเนี่ยน้อยที่สุด ถ้าคุณใช้เวลาใช้ระบบบริหารจัดการเวลาที่มีความทะเยอทะยานสูง ซึ่งสัญญาว่าจะดูแลรายการสิ่งที่ต้องทำทั้งหมดให้กับคุณ สุดท้ายแล้วคุณก็อาจจะไม่ได้จัดการกับสิ่งที่สำคัญที่สุดในรายการนั้น ถ้าคุณอุทิศชีวิตวัยเกษียณไปกับการออกไปเห็นโลกให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ คุณอาจจะไม่ได้เห็นส่วนที่น่าสนใจที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าในความเป็นจริงเนี่ยเวลาของคุณมีจำกัดครับ การทำสิ่งใดก็ตามย่อมมีการเสียสละ ถ้าคุณไม่เคยหยุดเพื่อถามตัวเองว่าการเสียสละเนี่ยมันคุ้มไหม แต่ละวันของคุณก็จะไม่เพียงแค่เต็มไปด้วยสิ่งที่ต้องทำเพิ่มขึ้น แต่สิ่งเหล่านั้นยังไม่สลักสำคัญหรือน่าเบื่อด้วย เพราะว่ากิจกรรมเหล่านั้นเนี่ยไม่ต้องก้าวผ่านกระบวนการตัดสินว่ามันสำคัญกว่าเรื่องอื่นหรือไม่นะครับ เขาบอกว่าสิ่งที่เริ่มเห็นได้ชัดเจนจนน่าเจ็บปวดคือสิ่งที่ผมทำสำเร็จอย่างแข็งขันที่สุด คือสิ่งที่ไม่สำคัญในขณะที่สิ่งสำคัญสำคัญนั้นถูกเลื่อนออกไป ถ้าไม่เลื่อนออกไปตลอดกาลก็จนกว่าเดดไลน์ที่ใกล้จะเข้ามาบีบจนต้องทำมันให้เสร็จด้วยมาตรฐานกลางๆ และความเร่งรีบที่แสนตึงเครียดจริงไหมครับ แทนที่จะเคลียร์สิ่งที่ต้องทำทั้งหมดให้เสร็จเนี่ยเขาบอกว่าให้ปฏิเสธที่จะพยายามเคลียร์ทุกอย่างครับ แล้วก็มุ่งความสนใจไปยังสิ่งที่มีผลกระทบมากที่สุด ในขณะเดียวกันก็ต้องยอมเอ่ออดทนกับความไม่สบายใจของการรับรู้ ถ้าทำเช่นนี้กองงานที่จะต้องทำก็จะพอกพูนขึ้นไปเรื่อยๆ เช่นเดียวกับสิ่งที่หลั่งไหลเข้ามาจนเกินรับไหวในการดำรงชีวิตของเรา คุณต้องมีความตั้งใจจริงที่จะอดใจไม่เสพประสบการณ์มากขึ้นเรื่อยๆครับ เพราะว่ากลยุทธ์นั้นรังแต่จะนำไปสู่ความรู้สึกว่ายังเหลือประสบการณ์อีกมากมายที่ต้องเสพ เมื่อคุณเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่คุณจะพลาดประสบการณ์เกือบทุกอย่างที่โลกเสนอมาให้บ้างเนี่ย ความจริงที่ว่ายังมีอีกหลายสิ่งที่คุณยังไม่ได้สัมผัส ก็จะไม่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาอีกต่อไป คุณจะได้มุ่งความสนใจไปที่การมีความสุขอย่างเต็มที่กับประสบการณ์เสี้ยวเล็กๆที่คุณมีเวลาให้มันจริงๆแทน แล้วคุณจะมีอิสระมากขึ้นที่จะเลือกสิ่งสำคัญที่สุดให้กับแต่ละห้วงเวลาของชีวิตนะครับ ก็นะครับ อาจจะอาจจะจริงจริงๆนะครับ ก็เขาแค่บอกว่าให้เอ่อให้มีความสุขกับสิ่งเล็กๆ ให้ความใส่ใจกับสิ่งเล็กๆบ้างนะครับ แทนที่จะแสวงหาไปเลยนะครับ ว่าประสบการณ์นู้นประสบการณ์นี้เนี่ยจะต้องทำทุกอย่าง จะต้องลุยมันทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็ชวนคิดนะครับว่าลองมาให้เวลากับสิ่งเสี้ยวเล็กๆ แล้วก็มีความสุขกับมันเนี่ย มันจะง่ายกว่าไหมนะครับ แล้วก็มันจะมีอิสระมากกว่าไหมนะครับ ก็วันนี้อาจจะพอแค่นี้นะครับ วันพรุ่งนี้อาจจะมีอาจจะมาอีกนะครับ กับเล่มนี้หรือไม่แน่ก็ ถ้าผมอยากอ่านเล่มอื่นเนี่ย ผมก็อาจจะเอาเล่มอื่นมาเสนออีกนะครับ ซึ่งมันก็ไม่แน่นอนนะครับ อยู่ที่ผมล้วนๆนะครับ ก็ถ้าใครชอบแล้วก็ชื่นชอบในการมาเล่าแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ว่าอยากฟังเรื่องแนวไหนอีกหรือเปล่า บางทีอาจจะมีอัน เอ่อ รายการนี้อาจจะมีวรรณกรรมมาบ้างนะครับ หรือว่าอาจจะมีวิทยาศาสตร์ เอ่อ หรือว่าการเงินบ้างนะครับ ก็อยากให้ทุกคนติดตามนะครับ ก็จะทำจะลงทุกวันนะครับ ตอนตีสี่แบบนี้นะครับ ก็มาเจอกันทุกตีสี่นะครับ ใครตื่นเช้าเนี่ยก็เปิดฟังได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ เอ่อ ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับ บ๊ายบาย